เอาส่วนข่าวจากมาดริดเองก็มีมาไม่เป็นแบบไม่ไม่เว้นแต่ละวันนะว่าถ้าไม่ได้เอ็มบัปเป้จะเล็งคนนั้นคนนี้
ครับ
นะวันนี้มาอีกแล้ว
อ่า
ทำไมเขาวนเวียนอยู่แถวสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอะ
จริงๆกระแสมาสองวันแล้วนะครับ
ค่ะ
คือมันมาจากแมวมอง
อืม
นะครับ เป็นสื่อสเปนรายงานว่า กาลาฟัตคูนี่กาลาฟัตเนี่ยเป็นแมวมองของราชันชุดขาวนะครับ แนะนำให้สโมสรเนี่ยจับตามองราสมุส ฮอยลุนด์ฮะ
ค่ะ
มีกระแสมา
โอ
สองสาม วัน้แล้วฮะ เหตุผลเพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยนะครับเขาวางแผนสำรองไว้น่าจะมีมากกว่าหนึ่ง
อืม
คือหลังจากเคยเบี้ยวกับเอ็มบัปเป้มาเนี่ย เขาทิ้งไพ่ไม่ได้แล้วนะครับ
คือคง คง พี ที เอส ดี เหมือนกันนะคือแบบเป็นแบบเหมือนโพสต์เขาเรียกอะไรอะ หลอนอะ
ใช่ฮะ
ว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมุติตกคือไอตอนที่แล้วตกลงกันแบบอารมณ์จอดรถหน้าเบอร์นาบิวเนอะปะ
ใช่
ยังกลับรถได้เลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ผิดที่ใน list ของมาดริดจะต้องมีรายชื่อเนอะปะเมื่อวานเราก็มีตอนนั้นใครเล็งใครไว้นะมาดริด
อืม ไม่มีอะไรเชื่อเชื่ออะไรไม่ได้แล้ว ใช่
เอ่อเมื่อวานเราก็รายงานแรชฟอร์ดใช่ไหม
แรชฟอร์ดฮะ อ่า
อ่าฮอยคือมันต้องมีไล่ลงมาว่าแบบถ้าไม่ได้เอ็มบัปเป้จริงๆจะเป็นจะเอาใครดี
ใช่ แต่จริงๆแรชฟอร์ดเนี่ยผมเห็นเป็นพวกแบบ กระแสแบบเล็กๆมากกว่านะครับ แต่ฮอยลุนเนี่ยสองวันมาแรงจริงนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ย
อืม ค่ะ
โดนจับตามองจากราชันชุดขาวนะครับ อาจจะเป็นแผนแผน C แผน สาม เลยครับ เพราะว่าต่อจาก เอ็มบัปเป้จริงๆอ่ะพูดตามตรงเขาชอบเออร์ลิงฮาแลนด์
ค่ะ
แต่ว่าฮาแลนด์อ่ะ น่าจะยังไปขุดจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายากอยู่
ใช่
ตราบใดที่เป๊ปยังคงคุม ทางฝั่งของแมนซิตี้อยู่เนี่ยคงจะยากนะครับเขาเลยอ่ามีแผนสามขึ้นมาว่าถ้าหากไม่ได้ใครเลยเนี่ยก็อาจจะไปเอารับฮอยลุนนะครับซึ่งตอนนี้กำลังฟอร์ม ไล่ล่าประตูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วค่าเอโกล่าสุดโอ้โหสูสีกับเออร์ลิงฮาแลนด์แล้ว
อืม
นะครับทีนี้ไปกันที่แมนยูไนเต็ดกันต่อนะครับเซอร์จิม เดลิเมลรายงานนะครับว่าเขาเล็งเสริมนักเตะเกมรับนะครับแต่ว่ายังคงมีความไว้วางใจผู้รักษาประตู นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสออกมาพูดว่าเซอร์จิมจริงชอบ ดี เค อาร์ มากเลยนะ
ค่ะ
แต่โอนาน่ามาแล้วครับซื้อมาแล้วครับยังไงก็ต้องใช้อายุน้อยกว่าเยอะนะครับก็
คุณ ใช่
เอ่อเดลิเมลบอกว่าจิมแรดคลิฟชอบโอนาน่ายังไว้ใจอยู่นะครับแต่ว่าจะเล็งเสริมพวกกองหลังนะครับรายชื่อเนี่ยก่อนหน้าเป็นพวกชองแคร์โตริโมใช่ไหมครับแล้วก็มี
อืม
ขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็คือจารอด เบดเวตของเอเวอร์ตัน
อืม
เบดเวตเนี่ยมีกระแสจากสื่อท้องถิ่นมานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็คนเดิมครับเดนเซลดุมฟี่ นะครับถามว่าดุมฟี่ทำไมยังมีข่าวกับแมนยูอยู่ครับเป็นเพราะว่า เขามีโอกาสขายวันบิซาก้าสูงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จากการที่ เอ่อสไปเดอร์เว็บเนี่ยเจ็บบ่อยหลังๆ
อืม
แล้วก็ ต่อสัญญาเพื่อจะขาย ที่มันมีข่าวออกมาก่อนนั้นนั่นเป็นเรื่องจริง
ก็บอกมาใช่ ไม่เมื่อกี้กำลังที่หายที่เงียบหายไปคือกำลังเช็คข่าวค่ะเห็นบอกว่ามีแฟนรายการเราบอกว่าสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ปลดเจอเกนคลินส์มันเรียบร้อย
อะไรฮะ อ่าฮะ
ก็เลยดูตอนนี้
มีไหม
มันมีเป็นแต่ยังไม่เดี๋ยวขอหาก่อน
บอกจะเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนสองทุ่มก็ยังไม่มี
เดี๋ยวขอเช็คอ่ะ แอดมินปอเช็คเขาบอกว่าเหมือนส่งเรื่องไปแล้ว
อ่ารอสาพัน
แล้วก็เดี๋ยวรอรอดูว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้จะว่ายังไงแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้นะคะว่า
อืม
ใจใจเราก็อยากให้เจอไทยก่อนเนาะ
โอ้ยเมื่อวานเขาเปิดเผยว่าค่าชดเชยโคตรแพงเลย
แพงสิ
ร้อยหกสิบล้านอ่ะก็เลยต้องโดนไล่ออกไม่ออกเองแน่นอน
ใช่ ไม่โอ้
<laughs> อีกก้อนหนึ่งก่อนเกษียณ
เนี่ยก็เลยก็เนี่ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คข่าวให้นะคะว่ามีประกาศทางกันแต่เข้าไปดูทาง
ครับ
X ของ อสหพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้มันยังไม่มีประกาศออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะดูให้นะคะอ่ะก็ตามนี้
อืม อืม อ่ามีคนบอกว่าไหนป๊อปบอกลุคชอเจ็บไงมีภาพซ้อมนะฮะภาพซ้อมผมไม่แน่ใจออกมาหรือเปล่าแต่ว่าเทนฮากให้สัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าลุคชอเนี่ยเจ็บแน่นอน
อืม อืม อืม
แต่ว่าจะพยายามทำทุกทางในการให้กลับมาได้ในเกมวันอาทิตย์นี้
อ่ะ
ผู้จัดการทีมยัง ยังลังเลเลยครับคุณผู้ชม จริงๆเขาเขาเจ็บอยู่แล้วเจ็บไม่น่าจะโดนออกได้ยังไง
<laughs> อืม
แล้วไอ้ข่าวที่บอกว่าเจ็บสองสัปดาห์เนี่ยมาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ official ไง
อ่าใช่
อ่าเป็นวงในที่รายงานมาซึ่งเทนฮากก็พูดผมว่ามันก็ตรงกับแหล่งข่าวที่รายงานนะว่าเขาเจ็บจริงๆ
อืม
แต่ว่า สองสาม วันนี้ถ้าทันก็อาจเป็นสำรอง
อืม
หรือว่าถ้าไม่ทันเลยก็หลุด
ก็หลุดแต่ก็จะพยายามเข็นแบบพยายามใช้คำว่าเข็นได้ไหม
เออ ผมแมนยูไม่มีแมนยูไม่มีแบ็กซ้ายเลยก็ปล่อยเลเกลอนไปเสร็จมาเลเซียเนี่ยผมแซวเลยว่าเลิกเล่นบอลเถอะ
เออไม่ได้
เจ็บมา หกเจ็ด เดือนแล้วไม่ทำอะไรเลย
เออนะก็
แบ็กซ้ายแมนยูไม่มีเลยฮะ
อาจจะต้องเข็นลงคือเจ็บก็เจ็บจริงแหละแต่ไม่รู้ว่าต้องเข็นลงหรือเปล่าอืม
เจ็บอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าลงเป็นตัวจริงเลยก็เซอร์ไพรส์เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่นะคะอ่าฮอยลุนกำลังมามีคนบอก
ครับ โอ้ค่ายโกสูสีกับฮาแลนด์แล้วนะล่าสุดอะ
ใช่